มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณไม่สุดโต่งไม่โลภมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข พอเพียงนี้อาจจะมีมาก อาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ว่าต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ต้องให้พอประมาณตามอัตภาพ พูดจาก็พอเพียง ทำอะไรก็พอเพียง ปฏิบัติตนก็พอเพียง พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 4 ธันวาคม 2540
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 จังหวัดน่าน เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์น่าน ตั้งขึ้นด้วยความร่วมมือระหว่างกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กับคณะกรรมการพัฒนาภาคเหนือ ก่อตั้งในพื้นที่สาธารณประโยชน์ รวมทั้งสิ้น 174 ไร่ 3 งาน 17.1 ตารางวา ณ บ้านนาไล ตำบลกลางเวียง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 จังหวัดน่าน เป็นโรงเรียนประเภทสหศึกษาประจำกินนอน เปิดสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2516 โดยรัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณเป็นค่าอาหาร เครื่องนุ่งห่ม เครื่องเขียน แบบเรียน ตลอดจนค่าใช้จ่ายอื่น ๆ โดยไม่มีข้อผูกพันใด ๆ รับเด็กยากจนและเด็กด้อยโอกาสทางการศึกษา ทั้งชายและหญิง ทั้งชาวพื้นราบ และชาวเขาเผ่าต่างๆ ที่มีอายุระหว่าง 7 ถึง 20 ปี โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์น่าน ได้จัดตั้งเป็นโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แห่งที่ 16 ของประเทศไทย และได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 จังหวัดน่าน ตามคำสั่งกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2556 เพื่อเป็นแหล่งค้นคว้าหาความรู้ และเติมเต็มประสบการณ์ชีวิต ให้กับเด็กกลุ่มนี้ได้มีโอกาสเข้ามาศึกษา และเป็นแหล่งเรียนรู้ ที่เป็นดั่งประกายความหวังให้กับผู้ปกครอง ที่ยินดีจะฝากบุตรหลานของตน ให้โรงเรียนได้ดูแลภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า จัดการศึกษาเพื่อให้นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพ มีความจงรักภักดี มีคุณธรรม น้อมนำแนวทางพระราชดำริ ในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดการเรียนการสอนทางด้านวิชาสามัญ และการฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียน เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ หลังจากที่นักเรียนจบการศึกษาภาคบังคับไปแล้ว เพื่อสอดคล้องกับเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า สืบสานพระราชปณิธาน สร้างคนดีสู่สังคม และสนองอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า จัดการศึกษาเพื่อให้นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพ มีความจงรักภักดี มีคุณธรรม น้อมนำแนวทางพระราชดำริ ในการขอรับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษานั้น โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 จังหวัดน่าน มีการดำเนินการขับเคลื่อนการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในกิจกรรมของสถานศึกษา 3 ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านบุคลากร 1.1 ผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง จากการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ การขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียง ศึกษาดูงานการพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตาก โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 31 จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนชุมชนบ้านหลวง น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา กำหนดเป็นวิสัยทัศน์ของโรงเรียนว่า จัดการศึกษาเพื่อให้นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพ มีความจงรักภักดี มีคุณธรรม น้อมนำแนวทางพระราชดำริ ใช้หลักความพอเพียงในการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดสรรเงินงบประมาณไว้ส่วนหนึ่งเพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉิน มอบหมายให้กลุ่มบริหารวิชาการจัดทำโครงการขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียง เพื่อประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เกิดเป็นอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ผู้บริหารปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครู นักเรียน และบุคคลทั่วไป โดยใช้หลักธรรมาภิบาลคือ ให้ความยุติธรรมกับกลุ่มงาน ตามความสำคัญและความจำเป็นของงาน ให้ความรักเมตตาต่อนักเรียน ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นลูกคนที่สองของตนเอง จนเป็นที่ยอมรับของครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งผลให้ได้รับรางวัลทรงคุณค่า โอเบกอวอร์ด ชนะเลิศระดับเหรียญทอง ผลการประกวดด้านบริหารจัดการ ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ ของสำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2562 รางวัลผู้บริหารดีเด่น จากสำนักคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ประจำปี 2562 โรงเรียนพฤหัสบดี ประเภทบุคคล กลุ่มผู้บริหารสถานศึกษา ระดับจังหวัด จากสำนักคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปี 2562 ผู้บริหารสามารถถ่ายทอดประสบการณ์การบริหารตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่โรงเรียนเครือข่าย และผู้ที่สนใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเป็นวิทยากรให้กับผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนเครือข่าย โรงเรียนร่วมพัฒนา นำเสนอผลการดำเนินการสถานศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดน่าน ในโอกาสเดินทางมาประกอบพิธีมอบอุปกรณ์การเรียนพระราชทานให้กับนักเรียน ชุมชน หน่วยงานภายนอก ยอมรับและให้ความร่วมมือในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาดังนี้ โครงการเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการศึกษาของโรงเรียนในชนบท ภายใต้มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการสนับสนุนโดยการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ ICT เพื่อสร้างรายได้ กลุ่มโรงเรียน ทสรช โครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาให้การสนับสนุน การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านคุณภาพผู้เรียน การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา และพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา สมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทย ให้การสนับสนุนในการจัดอบรมให้ความรู้แก่ผู้ฝึกสอน และนักกีฬารักบี้ฟุตบอล ได้รับการสนับสนุนจากวิทยากรท้องถิ่นในชุมชน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการส่งเสริมและสร้างอาชีพให้กับนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา ได้แก่ การทอผ้า การนวดแผนไทย ดนตรีพื้นเมือง การสร้างบ้านดิน การจัดทำพิพิธภัณฑ์ชนเผ่า การผลิตปุ๋ยหมักชีวภาพ กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง บริษัทบิวตี้เจมแฟคทอรี่ บริษัทดอยซิลเวอร์ สนับสนุนและส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถในด้านการผลิต ผลิตภัณฑ์เครื่องเงิน ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น วิทยาลัยเทคนิคน่าน เป็นพี่เลี้ยงในการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ วิทยาลัยสารพัดช่างน่าน ให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรทวิศึกษา สาขาวิชาการตลาด และหลักสูตรอาชีพระยะสั้น ได้แก่ วิชาช่างเสริมสวย ตัดเย็บเสื้อผ้า ศิลปะประดิษฐ์ และช่างซ่อมจักรยานยนต์ วิทยาลัยการอาชีพเวียงสา ให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรทวิศึกษา สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สำนักงานพื้นที่พิเศษ 6 สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดน่าน วัฒนธรรมจังหวัดน่าน วิทยาลัยชุมชนน่าน คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานน่าน ให้การสนับสนุนในการอบรมต่อยอดในการแสดง รวมถึงสนับสนุนให้โรงเรียนมีส่วนร่วมในการแสดงนาฏศิลป์ ทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับประเทศ และได้คัดเลือกให้เป็นตัวแทนเข้าร่วมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขงไทยลาว 1.2 ครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 จังหวัดน่าน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยวิทยากรมาอบรมให้ความรู้แก่ครู ร้อยละ 1.54 สามารถจัดการเรียนรู้บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ครบทุกระดับชั้น ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลงาน ชิ้นงาน ผ่านการประเมินด้านความรู้ ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ ครูแกนนำเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับครูในโรงเรียน ให้สามารถจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้องทุกคน นักเรียนทุกระดับชั้นได้เรียนรู้ตามฐานการเรียนรู้ และสามารถถอดบทเรียนจากการเรียนรู้ สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ ครูปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างด้านความพอเพียง ให้ความรัก และเมตตาจิต รวมทั้งเป็นแบบอย่างในการสืบทอด สานต่อ อนุรักษ์วัฒนธรรมอันงดงาม 1.3 นักเรียน ในปีพุทธศักราช 2561 มีนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 จังหวัดน่าน จำนวน 10 คน เข้ารับการอบรมนักเรียนแกนนำ ตามโครงการของกลุ่มเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพ การจัดการศึกษาโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ภาคเหนือ มีความรู้ความเข้าใจ สามารถอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง และขยายผลให้เพื่อนนักเรียนในโรงเรียน จนทำให้มีนักเรียนแกนนำเพิ่มขึ้นจำนวน 114 คน ในปีพุทธศักราช 2563 นอกจากนี้นักเรียนแกนนำยังมีส่วนร่วมกับผู้อำนวยการโรงเรียน และครู ในการเป็นวิทยากรขยายผลให้กับโรงเรียนเครือข่าย โรงเรียนร่วมพัฒนา รวมทั้งนักเรียนที่เป็นวิทยากรอธิบายฐานการเรียนรู้ เมื่อมีหน่วยงานภายนอกมาศึกษาดูงาน ฐานการเรียนรู้ในโรงเรียน เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้แก่ชุมชน ที่มาเรียนรู้ในโรงเรียน และมีส่วนร่วมในการออกไปให้ความรู้และช่วยเหลือผู้สูงอายุ ที่เป็นเครือข่ายของโรงเรียน นอกจากนี้นักเรียนสามารถนำเสนอนิทรรศการเกี่ยวกับการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 26 จังหวัดลำพูน และโรงเรียนน่านปัญญานุกูลจังหวัดน่าน 1.4 คณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 จังหวัดน่าน มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาภาคเรียนละ 1 ครั้ง และเสนอรายงาน ผลการขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียงในโรงเรียน รวมถึงพิจารณาให้ความเห็นชอบ โครงการขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียง เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ต่อคณะกรรมการสถานศึกษา สนับสนุนให้คณะครูและนักเรียนไปเรียนรู้ด้านการเกษตรผสมผสาน ณ โรงเรียนมีชัยพัฒนา และโรงเรียนร่วมมิตรวิทยาจังหวัดบุรีรัมย์ และยังมีส่วนร่วมประชาสัมพันธ์ กิจกรรมการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนสู่โรงเรียนภายนอก ด้านที่ 2 การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ 2.1 อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนได้แต่งตั้งคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รับผิดชอบดูแลอาคารสถานที่ อาคารปฏิบัติการ และแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน นอกจากนี้ยังแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาอย่างต่อเนื่อง กลุ่มบริหารวิชาการได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีการศึกษา 2562 จนถึงปัจจุบัน มีผู้รับผิดชอบโครงการโดยจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ 2.2 แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และหรือกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 จังหวัดน่าน มีแหล่งการเรียนรู้ที่เสริมอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงจำนวน 12 แห่งดังนี้ 1. วัดบุญยืน พระอารามหลวง อำเภอเวียงสา 2. หออัตลักษณ์นครน่าน อำเภอเมืองน่าน 3. สถานีพัฒนาที่ดินน่าน 4. สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน 5. กลุ่มทอผ้าบ้านไผ่งาม อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน 6. บริษัทดอยซิลเวอร์แฟคทอรี่ อำเภอปัว จังหวัดน่าน 7. วิสาหกิจชุมชนชีววิถีตำบลน้ำเกียน อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน 8. โรงพยาบาลน่าน 9. โรงพยาบาลเวียงสา 10. สถานีตำรวจภูธรเวียงสา 11. สำนักงานประมงจังหวัดน่าน 12. มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน และมีฐานการเรียนรู้ภายในโรงเรียนจำนวน 8 ฐานการเรียนรู้ กับ 7 กิจกรรมสำหรับกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการครบ 8 กลุ่มสาระ ครบทุกระดับชั้นดังนี้ 1. ฐานการเรียนรู้คีตานาฏยการล้านนา ฟ้อนศรัทธาล่องน่าน ใช้การเรียนรู้เรื่องนาฏศิลป์ ศิลปะการฟ้อนล่องน่าน เพื่อสืบสานศิลปะวัฒนธรรม โดยร่วมอนุรักษ์ สืบสาน และดำรงชีวิตอยู่อย่างพอเพียง 2. ฐานการเรียนรู้ชีววิถีพอเพียง การผลิตดินปลูกและปุ๋ยหมักชีวภาพ การปลูกผักทอดยอดในตะกร้า เกษตรวิถีมะละบี ใช้เรียนรู้พระราชกรณียกิจ และพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรผสมผสาน เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และปลูกฝังความรับผิดชอบในการทำงาน ขยัน อดทน 3. ฐานการเรียนรู้ ถักทอปักไหม น้ำไหลเมืองน่าน กิจกรรมการปักผ้าด้วยมือ กิจกรรมการทอผ้าลายน้ำไหลเมืองน่าน ใช้การเรียนรู้เรื่องประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่น กับการปักผ้าและการทอผ้าลายน้ำไหลเมืองน่าน เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตอย่างพอเพียงตามสภาพท้องถิ่น ผู้เรียนได้เรียนรู้ ปฏิบัติจนมีผลงานจำหน่าย 4. ฐานการเรียนรู้สืบศิลป์ถิ่นชาติพันธุ์ ใช้เรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมชนเผ่าชาติพันธุ์ ความเป็นอยู่ ประเพณีสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมของแต่ละชนเผ่า ตลอดจนการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข 5. ฐานการเรียนรู้พาวฝันปั้นดอย กิจกรรมการขายสินค้า กิจกรรมการบริการ ใช้เรียนรู้การขายสินค้าและบริการ ติดต่อสื่อสาร การแก้ไขปัญหา หรือการตอบสนองความต้องการให้เกิดความพึงพอใจของผู้บริโภค สามารถนำผลผลิตของนักเรียนจำหน่ายได้ 6. ฐานการเรียนรู้ หัตถศิลป์เครื่องเงินน่าน ใช้เรียนรู้เครื่องเงินน่าน อันเป็นเอกลักษณ์สู่อาชีพที่มั่นคง 7. ฐานการเรียนรู้ รักบี้เพื่อชีวิต พิชิตสู่รั้วมหาวิทยาลัย ใช้เรียนรู้ด้านการกีฬารักบี้ฟุตบอล สานต่อความเป็นเลิศด้านกีฬา พัฒนาต่อยอดสู่อาชีพ 8. ฐานการเรียนรู้ขุมทรัพย์แห่งปัญญา ใช้เป็นแหล่งค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมให้ทันยุคทันสมัย และมีนิสัยรักการอ่าน ด้านที่ 3 ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก 3.1 ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 จังหวัดน่าน มีโรงเรียนเครือข่ายในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 2 โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนบ้านท่ามงคล อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 25 จังหวัดแพร่ สามารถเป็นพี่เลี้ยงจนโรงเรียนเครือข่ายทั้งสองแห่ง ได้รับประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นสถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2556 และประจำปีการศึกษา 2558 ตามลำดับ โดยโรงเรียนได้ทำแผนการรองรับการขอศึกษาดูงานจากหน่วยงานภายนอก หรือสถานศึกษาอื่น ๆ โดยมีการจัดทำแผนผังและคู่มือการศึกษาดูงานไว้อย่างชัดเจน สามารถเข้ามาศึกษาดูงานได้ทุกวัน โดยไม่มีผลกระทบต่อการเรียน เนื่องจากมีนักเรียนแกนนำทุกห้องเรียน ทุกระดับชั้น และมีครูแกนนำทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดให้มีการเรียนการสอนบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทุกวันพฤหัสบดี 3.2 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด และหรือหน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 จังหวัดน่าน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการโครงการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เป็นประจำทุกปี จัดการอบรมให้ความรู้นิเทศ กำกับติดตามดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ได้ไหมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 จังหวัดน่าน ร่วมกันขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในกิจกรรมของสถานศึกษา ล้วนมีเป้าหมายให้เด็กๆ และเยาวชน มีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง สามารถดำรงตนอยู่ในสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลง สามารถพึ่งตนเองได้ ตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงพระราชทานให้กับนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ทั่วประเทศ